เอาฟืนไปนึ่งข้าวบ่นี่ล่ะ
แม่น
โอ้น้องมะลิเพิ่นเอาฟืนไปนึ่งข้าวไปไปนึ่งนึ่งนึ่งเนาะอุ่นข้าวเย็นซื่อๆบ่ล่ะ
แม่น บ่ได้มาเข้าข้าวเย็นหลายมื้อ
อืม อืมข้าวเย็นเรือหลายเนาะไฟลุกดีเนาะเบิดเดียวดอกนี่ผมบ่เกินยี่สิบนาทีก็สุกแล้วนี่เอามื้อหนึงฮดฮดแต่ตอนแลง
แม่น ถ้าหดตอนเช้าแล้วก็แล้วตอนแลง
ฮดตอนเช้าแล้วแลง
หดเทื่อหนึ่ง
เพิ่นได้เจ้าบ่ซื้อตัวเดียว มันบ่มีคู่มีคีมซ้ำนี่นะคือเจ้าของเลยอ่าสบายดีล่ะแนะนำตัวหน่อยเด้อ
สบายดี
ชื่อเสียงเรียงนาม
ชื่อมะลิเด้อ
มะลิสาวบ้านใด
สาวบ้านกุดแคน
สาวบ้านกุดแคนเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขต
แม่น
อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
สิบเจ็ดปี
โอ้อายุสิบเจ็ดปีบ้านกุดแคนเนาะเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตมีโอกาสได้ผ่านมากับบ้านน้องก็พอดีบังเอิญแวะถ่ายน้องเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปทำความรู้จักน้องกันต่ออีก
ฟืนต้นใหญ่เลยจ้ะ
อืมเอาฟืนไปนึ่งข้าวบ่นี่ล่ะ
แม่น
โอ้น้องมะลิเพิ่นเอาฟืนไปนึ่งข้าวไปไปนึ่งนึ่งนึ่งเนาะตามติดชีวิตน้องมะลิหนึ่งมื้อเนาะน้องเพิ่นสุมไฟไว้แต่เว้นพู้นเด้อนี่นะปกติจักโมงนึ่งข้าวหั่นล่ะ
สี่โมงปลาย สี่โมงครึ่งประมาณนี้
สี่โมงปลายสี่โมงครึ่งแล้วนึ่งมื้อนี้มันย้านฝนตกนึ่งไวแน่เนาะ
ดีตัวลมเลย
อืม นึ่งข้าวไว้แล้วก็สิไปรดผักเกลือหมูแล้วเวียกเพิ่นเนาะเวียกยามแลงเพราะว่าลูกสาวหล้าแม่บ่ให้ไปไสแม่เพิ่นว่าลงทุนให้ขายเครื่องอยู่เรือนเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดเวียกหนักลูกสาวหล้าแม่แพงเนาะ <laughs> เฮ็ดแต่เวียกเรือนแล้วพอ
ค่อยค่ำยามแลงน้องมะลิเพิ่นนึ่งข้าวเป่าไฟแล้วบัดนี้ท่านผู้ชมเนาะ
นี่น้องเพิ่นก็เตรียมนึ่งข้าวอุ่นข้าวเย็นซื่อๆบ่ล่ะ
แม่น บ่ได้มาเข้าข้าวเย็นหลายมื้อ
อืม อืมข้าวเย็นเรือหลายเนาะมาข้าวหลายบ่วานเนี่ย
มื้อเช้านี้มาเข้าหลาย
เช้านี้ มาข้าวหลาย
หรือว่าอาหารบ่แซ่บบ่เข้าเลอลาย
อือหลาย <laughs>
หรือว่าคนน้อยบ่
คนน้อย คนกินสามคน
อืม
โอ้คันซั่นซะเฮาฮะ
ผัด ตอนง่ายก็กินแต่กับแม่สองคน
อ่า
พ่อบ่อยู่
อืม
คันซั่นมื้อแลงซุมอ้ายก็บ่ได้เมือแล้วกินอยู่กินข้าวนำกันแหละ
โช
อยู่กินข้าวนำกัน
จะได้มันจะได้กินแซ่บเนาะ
<laughs>
ซื้อไก่ให้น้องต้มนี่ได้บ่
โอ้ก็แนวมันแหละต้มไก่เนาะ
เป็นอยู่บ่ต้มไก่ล่ะ
เป็น
เป็นอยู่เนาะต้มคนเด้เป็นบ่
บ่เป็น
อ๋อต้มต้ม
คันคันต้มอ้ายนี่บ่เปื่อยเด้ต้มอ้ายนี่มีแต่สุกอย่างเดียว
เฒ่าแล้วต้ม <laughs> ยังยาก
<laughs> ยากบ่
แซวน้องลิ้นเนาะ น้องมะลิสาวบ้านกุดแคนเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะอุ่นข้าวอุ่นข้าวเย็นภาษาลาวเขาเอิ้นอุ่นเด้อถ้าเข้ามาแล้วมานึ่งเลยจะเอิ้นว่านึ่งข้าวอันนี้เอิ้นว่าอุ่น
เพิ่นอุ่นข้าวเย็นเนาะ
เอออุ่นข้าวเย็น
เป็นวิธีของสาวผู้ไทยท่านผู้ชมเนาะอ่าสาวผู้ไทยไกรสอนเพิ่นว่าอันนี้แหละ
ฝนเริ่มตก
ลูกสาวเดียวเด้อเนาะอยู่เฮือนสาวหล่าเด้อเนาะ
แม่น ลา
ลูกสาวหล่าได้น้องมะลิ
อ่าลูกสาวหล่า
เอ้ยก็มี
เอื้อยก็มี
มีเอื้อยผู้หนึ่ง
อืม
ไป
เอื้อยผู้หนึ่ง อ้ายผู้หนึ่ง
อืม
อืมเอื้อยผู้เอื้อยน่ะไปเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่
แม่น
เอาอยู่กรุงเทพ
เพิ่นอยู่อยู่จังหวัดใดเมืองไทยฮู้บ่
อันนี้ก็บ่ บ่รู้แหละ ลืมแล้ว
อืม
อยู่กองเทพพุ่นบ่
แต่นั่นแหละ อั่น ไปเฮ็ดงานสวนน่ะเด้
สวนทุเรียนบ่
แม่น
ถ้างานสวนน่าจะเป็นระยองกับจันทน์
จัน จันทบุรีคันงานสวนทุเรียน
จันทน์แม่นแหละจันทน์
โอ้ยค้างหมดเข้าแล้วบัดนี้เนาะสาวน้องน้อยนี่เข้าเป่าไฟชีวิตสาวในชนบท laogirl
สมใหม่เขาเว้ยไปแห้งแท้
แล้วมันไหม้เขาหูดอกไฟแห้งกันนะเนาะลุกดีไปฟืนนี่วะไฟลุกดีเนาะเบิดเดียวดอกนี่ผมบ่เกินสามนาทีก็สุกแล้วเนี่ยกินข้าวยามแลงครับ
เดียว สุกเลยเด้อตอนนี้เด้อ
สุกแล้วสุกไวเนาะ
อืม
พอเขาเย็นแล้วนี้แล้วมันสุกไว้พอเขาเย็น
อ่าจับออกไปในหัว เออโอ้โหฮอดสามนาทีซ้ำเนาะเฮ้ยลมกันคราวเดียวสุกเลยสุกไวเนาะ
มันเหนียวข้าวเย็น
เขาเย็นเลยสุกไว้
อุ่นข้าวเย็นสุกไว
เขาใหม่เนาะมัน
ประมาณสิบห้านาทีได้
นั่นไว้
มื้อแลงนี่กินข้าวสองคนกับแม่บ่
แม่น
อืมสองคนเนาะโอ้สิหมดอยู่บ่ติ๊บหนึ่งนี่ฮะสองคน
จักพอสิกินอยู่ อั่น บ่อนเฮ็ดเวกพู้นบ่แนวเลย
คัน
อืม
คันสั้นละทีมงาน
บางทีก็
กันกะว่าเรือหลายนี่สิอยู่กิน
พ่อก็มา
อ่าทีมงานจะอยู่กินแรงเลย
แลงนำได้นี่เด้อ
อยู่เลยก็ได้
<laughs> บ่ได้อยู่
โอ๊ย
บ่ได้อยู่เลยอยู่อยู่กินเขาอยู่เลยบ่ได้เด้อพอเจ้าให้เด้อ
อืม
<laughs> เมียอ้ายก็ให้อีกอยู่เลยเลยโอ้ยบ่ได้แล้ว น่าสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการนึ่งข้าว
แล้วไวขนาดเนาะเรียบร้อยหนึ่งเข้าบ่ได้ยากเนาะ
อ่า
สิบห้านาที
ข้าวหอมหอมหอมข้าวใหม่หอมข้าวอุ่น
โอ้ให้ไอ้จ้อยชิมจักปั้นนะเขา
ได้แล้วไอ้กินอิ่มแล้ว
เออเอา
หดมื้อนึงจะเถอนี่นะ
รดแต่ตอนแลง
ตอนแรกมื้อละเถอเด้อ
ตอนแลงถ้าถ้ารดตอนเช้าแล้วก็บ่ได้รดตอนแลง
เออมื้อละเถอ
นี่น้องมะลิสาวบ้านกุดแคนกำลังหดผักยามแลง อ้าวมื้อหนึงหดหดแต่ตอนแลง
แม่นถ้ารดตอนเช้าแล้วก็แล้วตอนแลง
หดตอนเช้าแล้วแลง
รดเทื่อหนึ่งนะ
โอ้หดตอนแลงแล้วตอนเช้า
แม่น
บ่แม่นบ่หดเช้าแลง
บ่
อุ้ยบ้านอ้ายนี่หดเช้าแลงเด้อ
บางเทื่อก็รดแต่นั้นแต่ว่าช่วงนี้น่ะบ่ได้สู่รด
ค่อยโฮสช่วงนี้เนาะ
อืม อืมหดหดไปทางอันกองตั้งอยู่พุ่นนะฮะ หดหดใส่แน่ฮะมันจะแห้งหลายนะ
น้องมะลิเพิ่นฮดผักท่านผู้ชมเนาะ น้องมะลิสาวงามเมืองอาสาพรสาวผู้ไทย ฮดผัก งามเนาะสาวผู้ไทยเนาะ
เอาเราเราจากมาทางพี่ได้บัดนี้นะ ออกได้มันอ้างเลยอยู่หั่น ไปยับมา
นะหดมาทางพี่ก็ได้
หดมาหดหดสตีนเขารถนางเลย
น้องมะลิก็งามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่
ยิ้มหวาน เบิ่งสวนผักน้องแน่นี่
ผักเพิ่นก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมผักบัวผักหอมผักกาดผักสลัด
ผักบัวผักหอมผักกาดสลัด ไปเหยียบผักหอมแล้วบ่ฮะ
บ่บ่ได้เหยียบ
ยำซื่อๆบ่
เพื่อ เอฟ ซี เพื่อ เอฟ ซี อยากเบิ่งอันน้องเพิ่น งามๆอะนะเฮาก็ให้เบิ่งใกล้ๆแหน่ โอ้ยิ้มบ่ได้ก็อีพ่ออีแม่เลย เนาะ สาวผู้ไทยยิ้มงามเด้
เอาให้เราหดมาพี่หน่อยบัดนี้
ย่องตลอดบ่ได้เลยเนาะ
ยิ้มแสดงกัน เอฟ ซี
น้องยิ้มงามได้น้องมะลิยิ้มงาม ผิวพรรณดีลูกสาวหล่าเอ้า
คิลเลอร์คิลเลอร์สามาริมันคิลเลอร์โอ้ยยิ้มน่ารัก
ลูกสาวหล่าหน้าแคมบ้านพุ่นวะแม่บ่ให้เฮ็ดหยังได้นี่นะ หน้าลายบ่ล่ะ
ก็บ่หลายปานใดล่ะ
บ่ลายสวนมันเด้
จักเลยนี่คือบ่อันบ่รู้
บ่ได้ไปเนาะ บ่ได้เฮ็ดสวน
ไปไปนะไปอยู่ไปดำ
เออ
แต่ยามนี้บ่ได้ไปยามนี้กนมันเด้
อืมยามมีคนมันเพิ่นค้าขายเครื่องเด้อันแม่เพิ่นลงทุนให้ขายเครื่องอยู่เรือน
ได้ไปแน่ก็ยามดำนาเกี่ยวข้าวน่ะได้ไป
อืม
ไปนา
สงกรานต์เด้อสิมาลิ้นนำเด้อสงกรานต์สิมา
โดย
สิมาลิ้นสงกรานต์อยู่พี่แหละสบายใจ
มาโลด
อ่า
พอดีหมูตัวมัดอยู่
พอได้กินเนาะ
อืมปิ่น
เพราะว่าสงกรานต์นี่เพิ่นแห่เก็บดอกไม้เนาะเขตนี้เนาะ
อืม
เพิ่นนี่ก็ไปเก็บดอกไม้แห่ต้นเนาะแห่
ให้ต้นให้ต้นดอกไม้
แห่ต้นดอกไม้นำต้นดอกไม้เด้ แล้วก็ตบผ้าทรายอยู่วัด
อ่า เป็นภาษาประเพณี
โอ้อยากมาเบิ่งแล้วเนาะบ่เคยเห็นเด้นี่ทางบุญบั้งไฟก็หลายเด้อเขาว่าแถวนี้เด้อ
ชาวผู้ไทยเนาะ
บุญบั้งไฟปีนี้จักมีบ่แน่เลยอยู่บ้านนี้
อืมแต่บ้านอื่นมีเนาะ
ไปลิ้นบ้านน้องเดินเนอะไปลิ้นบ้านน้องเดินเด้อ บ้านน้องเดินมีได้ปีนี้นะ
เบิ่งผักน้องเพิ่นเนาะ
สงกรานต์ไปนี่มาแล้วมามาลิ้นอยู่ที่แหละบ่จอยก็
มันเริ่มแก่แล้วมันสิเป็นหูแล้ว
อืม
โอ้เกลืออยู่ไหนจักตัวล่ะเป็ดเนี่ย
ตัวน้อยอยู่ในค่ะ
ทั้งหมดจักตัว
ยามเพิ่นเกือบ
แปดตัว
แปดตัวทั้งหมดนะเออ
แปดโต
นี่เนาะมาแล้วพี่
เป็ดทั้งไก่
ขอเป็ดก่อน
โอ้
ไก่นั้นมีแต่ตัวน้อยแต่มันบ่มาก
อืม
มันเป็นแต่ตัวน้อย
เลือดแปลงเลยเนาะจากโตนี่
คันอยู่มื้อแลงนี่น้องจัดให้เลยตัวหนึ่ง
<laughs> เอาตัวนุ่มๆอ่า
ได้แล้วค่ะ
ตัวอ่อนๆ
อัดเลยบ่นี่เกลือแล้ว
แม่น
โอ
เออ้
เกลือแล้วใส่อัดเลยเพราะว่ามันมันจะไปทั่วทิศ
มี มีเป็ดกึกและเป็ดกาบเนาะโอ้ฝนก็ตกเลยท่านผู้ชม
อืมฝนก็ตก
พอจอยมาเมืองอัศพรมือเดียวกับฝนตกจ่อย
ไก่น่ะบ่มากจ้ะไก่
อะไรก็
โอ้น้องเพิ่นมาเกลือหมูแล้วบาดนี้
ก็คือโหถึงนะ
ฝนก็ตกดีแท้เนาะตัวเดียวนี่บ่หมูล่ะ
แม่นเลี้ยงตัวเดียว
น้องมะลิเพิ่นเกลือหมูยามแลงเนาะหมู
อันนี้เฮาเฮาเลี้ยงไว้ขายบ่หรือว่าเลี้ยงเลี้ยงไว้นะ
เลี้ยงไว้ขาย
ไว้ขายเนาะ
เลี้ยงไว้ขายตอนมันใหญ่บ่
แม่น แม่น
โอ้เลี้ยงไว้ขายนึกว่า
เลี้ยงตั้งแต่ตอนยังน้อย
คิดว่าเลี้ยงไว้เฮ็ดฮีตเฮ็ดหยังอะนะบ่แม่นเนาะ
ๆบ่
เลี้ยงไว้ขาย
เลี้ยงไว้ขายแต่เลี้ยงตัวเดียว
นี่
ซื้อเขาบ่เนี่ย
แม่นซื้อ
โตเท่าใดตัวน้อยๆฮะซื้อ
หกแสน
ตัวหกแสน
แม่น
โอ้
ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่สำนี้ประมาณเท่าไหร่ถ้าขายนี่
แน่นอน ประมาณ
ล้านปลายเนาะ
ล้านล้านห้าล้านหกประมาณ
โอ้ล้านห้า
โอ้แพงเติบเลยสองล้าน
ประมาณ สองสามพัน บาทต่อตัวหนึ่ง
ล้าน ล้านห้าล้านหกนี่แพงนี่เลย
ถ้ายามมันเป็นราคาก็ได้แพงแน่
โอ
อื้ มซื้อไปเฮ็ดฮีตเฮ็ดหยังยามนี้แหละยามดอง
อืม
พวกเจ้าเลี้ยงไข่มันใหญ่พู้นติจั่งขายเนาะ
แม่นเยอะแน่พู้นแหละ
เอาใหญ่เรียวรอพุ่นเนาะ
อืม อืมเป็นหกเจ็ดสิบโลพู้นน่ะคันขาย
<laughs> บางคนเขาก็เลี้ยงเอาลูก
โอ
อืม
เอาลูกมันแฮ่งได้กำไร
้
นะ
หลาย
ขายลูก
แม่น
บ่ได้เจ้าผัดซื้อตัวเดียวมันบ่มีคู่มีครีมซ้ำนี่นะคือเจ้าของเลย
อ่า
<laughs>
บ่มีคู่มีครีมนี่ซื้อหมูตัวเดียวก็เดี๋ยวว่าซื้อเป็นคู่
บ่ซื้อตัวเดียว
อืมเลี้ยงตัวเดียวเนาะเลี้ยงหลายพัด
เลี้ยงตัวเดียวก็ห้ำบ่เยอะ
โอ้บ่มีแนวเกลือมันเนาะ
อ่า
แม่น
บ่มีห้ำ
อืม
ต้องมีหงสี
ตอนนี้
คนกินข้าวน้อยผัดอันเก๋อหมูเก๋อเป็ดไปเลยบ่ทันทำ
มันบ่มีเศษอาหารเนาะ
อ่าบ่มีห้ำบ่มีห้ำต้องมีหงสีสีเข่า
แม่น
หมูตัวเดียว
รับจ้างสีเข่าแล้วเอาห้ำไว้
จับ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 เกลือ
แม่นบางเทื่อก็ไปซื้อนำโรงสีเขา
แม่น
ทำนะ
อืมขอซื้อโลเท่าใดละอยู่พี่
จักเขาขายเป็นคุใดแบบคู่สีน่ะซาว
โอ้
ทางสีทาง
พัน
คู่สาวพันว้า
สีเสา
ซาวซาวหรือสี่สิบประมาณนี้แหละบ่จื่อเขา
โธ่ ต้นทุนแพงเติบเลยนี่เนาะเฮ้ยคู่ละสาวพันคู่หนึ่งก็สิได้จักมื้อแป๊บเดียวหมด
ประมาณสี่ห้ามื้อนี่แหละ
สี่ห้ามื้อ
ซื้อกิน
อ่าฝนก็ตกขนาดบัดนี้เนาะ
ฝนก็ตกเลยท่านผู้ชม